ไปที่จังหวัดนครราชสีมานะคะ ซึ่งมีการสั่งการทุกอำเภอค่ะ จะตั้งทีมตำบลนะคะ ออกไปทำความเข้าใจกับพี่น้องประชาชนในเรื่องของการฉีดวัคซีนป้องกันโควิด สิบเก้า ค่ะ หลังจากผู้ที่ลงทะเบียนฉีดวัคซีน ยอดสะสมมีเพียงแค่ สี่จุดหกสามเปอร์เซ็นต์ เท่านั้นค่ะ ขณะที่ผู้ติดเชื้อรายใหม่รายงานเพิ่มขึ้นทุกวัน วันนี้ก็มีผู้ติดเชื้อโควิด สิบเก้า สิบ ราย อาการหนักอยู่ สิบสาม รายนะคะ แล้วก็แต่ว่ายังไม่ได้มีผู้เสียชีวิตเพิ่มเติมค่ะ วันนี้ทางคณะกรรมการโรคติดต่อจังหวัดนครราชสีมา โดยนายชรินทร์ทองสุข รองผู้ว่าราชการจังหวัดนครราชสีมา เป็นประธานในการประชุมผ่านระบบซูมนะคะ พร้อมด้วยนายแพทย์นเรนรัตน์พิชยคามิน นายแพทย์สาธารณสุขจังหวัดนครราชสีมาและคณะกรรมการ พร้อมทั้งนายอำเภอค่ะได้เข้าประชุม ซึ่งก่อนการประชุมก็มีการรายงานถึงสถานการณ์การแพร่ระบาดของไวรัสโควิด สิบเก้า ข้อมูลณวันที่ สิบเอ็ด พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ จังหวัดนครราชสีมานั้นมีผู้ป่วยยืนยันติดเชื้อไวรัสโควิด สิบเก้า รายใหม่ สิบ ราย เพิ่มที่อำเภอเมือง ห้า รายนะคะ อำเภอปากช่อง สี่ ราย และอำเภอจักราช หนึ่ง ราย ทั้งหมดนั้นเป็นผู้สัมผัสกับผู้ป่วยโควิด สิบเก้า ก่อนหน้านี้ค่ะ
โดยตอนนี้ค่ะผู้ป่วยติดเชื้อโควิด สิบเก้า มีการกระจายไปยังอำเภอต่างๆของจังหวัดนครราชสีมาแล้ว ยี่สิบเก้า อำเภอค่ะ เหลือเพียงแค่ สาม อำเภอที่ยังเป็นพื้นที่สีเขียวอยู่ ก็คืออำเภอพระทองคำ อำเภอขามสแกแสง แล้วก็อำเภอเมืองยางค่ะ ผู้ป่วยสะสมตั้งแต่แพร่ระบาดและรอกใหม่ตั้งแต่เดือนเมษายนพบว่ามีจำนวนสะสม เจ็ดร้อยหกสิบสอง ราย รักษาหายแล้ว สี่ร้อยสิบหก ราย ยังรักษาตัวอยู่ สามร้อยสิบสี่ ราย เสียชีวิตในจังหวัดนครราชสีมาสะสม ห้า รายค่ะ ส่วนที่โรงพยาบาลมหาราชนครราชสีมา มีผู้ป่วยรักษาอยู่ แปดสิบหก ราย อาการหนักที่ต้องจับตาและดูแลเป็นพิเศษจำนวน สิบสาม ราย เหลือเตียง หกสิบเก้า ราย และนี่ก็คือข้อมูลของโรงพยาบาลมหาราชนครราชสีมา ที่รับผิดชอบดูแลผู้ป่วยที่มีอาการหนัก และผู้ป่วยที่ถูกย้ายมาจากโรงพยาบาลชุมชนประจำอำเภอค่ะ
ขณะที่คลัสเตอร์ใหม่ของโคราชนะคะที่ต้องจับตาดูก็มีอยู่ด้วยกัน สาม คลัสเตอร์ด้วยกันก็คือ หนึ่ง ค่ะเป็นคลัสเตอร์โรงงานเจ้าสัวนะคะ วันนี้ตรวจพบเชื้อในกลุ่มผู้สัมผัสเสี่ยงสูง เพิ่มเติมเป็นเพศหญิงอีกหนึ่งราย สอง ค่ะเป็นคลัสเตอร์งานขึ้นบ้านใหม่นะคะในพื้นที่อำเภอโนนสูงจังหวัดนครราชสีมานะคะที่มีการประกาศปิดหมู่บ้านไปแล้ว วันนี้ไม่พบเชื้อเพิ่มเติมค่ะ แล้วก็สามนั้นเป็นคลัสเตอร์ศูนย์อาหารพักรถนะคะมีผู้ติดเชื้อ หก รายที่รายงานไปก่อนหน้านี้ วันนี้มีผู้สัมผัสเสี่ยงสูงตรวจยังไม่พบเชื้อค่ะ
สำหรับประเด็นสำคัญเร่งด่วนของจังหวัดนครราชสีมาในตอนนี้นะคะ ก็คือจะทำอย่างไรให้ประชาชนเข้ารับการฉีดวัคซีนให้มากที่สุดค่ะ เพราะถ้าหากว่าดูจากรายงานวันนี้ค่ะ มีผู้มาลงทะเบียนฉีดวัคซีน สี่ จุดหกสามเปอร์เซ็นต์ เท่านั้น โดยคณะกรรมการโรคติดต่อจังหวัดนครราชสีมา ได้สรุปยอดประชาชนที่ลงทะเบียนฉีดวัคซีน เมื่อวานนี้มียอดรวมสะสมประมาณ สามหมื่นสามพัน คนค่ะ ส่วนในวันนี้นะคะ ยอดรวมสะสม สามหมื่นเก้าพันสองร้อยสี่สิบ คน ถือว่าเพิ่มขึ้นมาไม่มากนะคะ ถ้าหากไปเปรียบเทียบกับจำนวนผู้ที่จะต้องฉีดวัคซีนทั้งหมด แปดแสนสี่หมื่นแปดพันหกร้อยห้าสิบห้า คนค่ะ ซึ่งแยกเป็นกลุ่มที่มีอายุ หกสิบ ปีขึ้นไป หกแสนห้าหมื่นเจ็ดพันสองร้อยห้าสิบห้า คน และกลุ่มผู้ป่วย เจ็ด โรคเรื้อรัง หนึ่งแสนเก้าหมื่นหนึ่งพันสี่ร้อย คนค่ะ
ค่ะในเรื่องของการลงทะเบียนฉีดวัคซีนในจังหวัดมีจำนวนน้อยนี้นะคะก็เป็นปัญหาสำคัญของจังหวัดนครราชสีมาซึ่งล่าสุดท่านผู้ว่าราชการจังหวัดนครราชสีมานายวิเชียรจันทรโณทัยค่ะท่านก็มีการสั่งการทุกอำเภอนะคะให้จัดตั้งทีมระดับตำบลลงไปรณรงค์ทำความเข้าใจกับประชาชนในเรื่องของการฉีดวัคซีนให้มาลงทะเบียนกันให้มากที่สุดพร้อมกับรายงานตัวเลขค่ะเข้ามายังจังหวัดทุกวันจันทร์นะคะเพื่อประเมินเตรียมการฉีดวัคซีนโดยได้มอบหมายสำนักงานสาธารณสุขจังหวัดนครราชสีมาวางแผนในการฉีดวัคซีนให้กับประชาชนที่ลงทะเบียนเริ่มวันที่ เจ็ด มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ให้เป็นไปด้วยความเรียบร้อยค่ะ